กับผมธนพัฒน์ ศรีชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยโสธรเขต3พรรคภูมิใจไทย กับผมขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องจังหวัดยโสธรมีอยู่3เรื่องดังนี้ครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ ขอจัดตั้งสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธรสาขาอำเภอกุดชุมตั้งอยู่ที่บ้านโสงน้ำขาวตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร มีพื้นที่39ไร่เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชนติดถนนทางหลวงหมายเลข2169ปัญหาที่พบคือสำนักงานขนส่งเดิมตั้งอยู่ไกลชาวบ้านเดินทางไปมาลำบาก และเดินทางไปมาหลายครั้งส่งผลให้เกิดปัญหาการเดินทางที่ไม่สะดวกและสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการเดินทางจึงได้ทำการประชาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมติเห็นด้วยและอนุญาตให้ใช้พื้นที่ดินผืนนี้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชาวบ้านอำเภอกุดชุมพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อจัดตั้งสำนักงานขนส่งต่อไป 2. ทางหลวงหมายเลขยศ4004เป็นทางหลวงเส้นจากบ้านโพงไปตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทา ซึ่งอยู่ในความดูแลของกรมทางหลวงชนบทปัญหาที่พบคือถนนมีความชันคดเคี้ยวและไม่มีไหลทาง ส่งผลให้รถบรรทุกหนักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง 3. อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจรตั้งอยู่ที่บ้านหนองบึงตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร มีพื้นที่ 14,000 ไร่ปริมาณกักเก็บน้ำ 22 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งอยู่ในการดูแลของกรมชลประทานระบบส่งน้ำเพื่อการเกษตรผ่าน3ตำบล <coughs> ได้แก่ห้องแซงสามัคคีกุดเชียงหมีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและมีร้านขายอาหารแพลอยน้ำของคนในชุมชนปัญหาที่พบคือถนน ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจรมีพื้นที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อมากกว่า10ปีส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งจึงทำให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวน้อยลง สุดท้ายกับผมขอฝากท่านประธานไปยังกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เร่งผลักดันงบประมาณเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและพัฒนาแหล่งชุมชนสู่พ่อแม่พี่น้องจังหวัดยโสธรสืบต่อไปครับขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่าน